ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่อง CutiePie Channel ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนคะเราพาทุกท่านนะคะมาอยู่ในหน้าของ ดี จี หนึ่งหกแปดแปด จี ค่ะทุกคนคะวันนี้พกทุนมา สี่พันห้าร้อย บาทนะ เรามาหมุน auto ที่ bet ยี่สิบ กันก่อนเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้อยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อยากดูเกมไหนกดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ โอ้โห ได้มาสามบาท โอ้โห ตะเกียงมาอีกสองร้อยสี่สิบบาทสวยๆเลยนะคุณพี่ค่ะ โอ้โห ตัว เจ มาอีก สามสิบเก้า บาทแบบนี้หาได้ที่ไหน โอ้โห เต็มแถวขนาดนี้ สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท โอ้โห ดี จี ของเราไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ อื้อหือ มาขนาดนี้ ขอร้อง <laughs> หกสิบ เอ้ย เจ็ดสิบหก บาท โอ้โห มาต่อๆกันเลยนะ เพิ่งหมุนไปได้สองครั้งเองนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห อีก หกสิบ บาท super mega ต้องเข้าแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยสี่ บาทนะคะ รางวัลก้อนโตนะคะ มาค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ เหลืออีกเจ็ดการหมุนนะคะ ที่เราเปิด auto ไว้สิบทีนะ อ่า ยังเงียบอยู่เลยนะ ขอ scatter ลงสักสามตัวได้ไหมคะ คุณลิง อื้อหือ มาตัวเดียวตลอดเลยเว้ย ยังไงคะ โอ้โห scatter ลง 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 โอ้โห มาจริงนะ มาจริงเลยค่ะทุกคนค่ะ ได้แปดการหมุนฟรีนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะ มาจะปัวจะปังเท่าไหร่ โอ้โห ไม่ให้เราเลยเว้ย อื้อหือ ยากเลขสิบ ได้สามบาท งงมาก <laughs> งงมากจ้ะ อื้อหือ หรือว่าเขาจะไม่ให้เราคูณสองมาดีสิบสองบาท โอ้โห ขนาดหมุนได้เบ็ดยี่สิบบาทนะเนี่ย ขอร้องละ อื้อหือ คูณสามเข้ามาอีกสิบแปดบาทก็ยังถือว่าน้อยนะคะทุกคนค่ะ ถือว่าน้อยนะ คูณสี่เข้ามาอีกร้อยแปดสิบบาท เริ่มเยอะละนะ ได้เริ่มเยอะละ โอ้โห คูณห้ามาอีกสามสิบบาท สวยๆเลยจ้ะแม่ อื้อหือ แปดการหมุนฟรีนะคะทุกคนค่ะ สองร้อยสี่สิบสามบาทนะคะ ได้น้อยนะทุกคน <laughs> ยังไง โอ้โห อีกสิบบาท มา เราไปเพิ่มเบ็ดกัน ทุกคนค่ะ เราก็หมุนเองเลยนะ โอ้โห หมุนเองมันเข้าอย่างนี้ รู้ รู้งี้กูหมุนนานละ อื้อหือ สวยๆเลยนะคะ เบ็ดสี่สิบบาทเราหมุนเองนะคะทุกคนค่ะ หมุนได้สองครั้งเองก็โหมาติดๆเลย อื้อหือ ตัว เอ เต็มแถวอีกสองร้อยสี่สิบบาท โอ้โห น้ำเต้าปูปลาของเราก็มาอีกเจ็ดร้อยหกสิบบาท โอ้โห สมควร สมควรออกแล้วนะทุกคนนะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะ ใครที่เล่นได้ถึงขนาดนี้ก็เพ่นดีกว่า เราก็จะเพ่นเหมือนกันนะคะ กำไรก็ประมาณที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ อย่าลืมนะทุกคนค่ะ อยากดูเกมไหนนะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ